พระสงฆ์ ขึ้นพิจารณาผ้าชุดละ6เทศบาลตำบลกางแอน ท่านสราวุธรุ่งธนเกียรตินายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกางแอนให้ ขวาหันนะครับให้ขวาหันแล้วก็ลงทางด้านเมื่อเดินทางมาแล้วพระคุณเจ้าก็ มีความประสงค์ที่จะประกอบพิธีให้ครบทุกส่วนเทียมพระพลคลังร่วมกับการสถานีตำรวจภูธรปราสาท ท่านเกต ท่านวิศักดิ์จันทร์ปานผู้อำนวยการโรงเรียน เดี๋ยวนะครับหนึ่งตอนนี้ได้กี่นายแล้วครับ3 4ผมขออนุญาตท่านผู้ใหญ่ในครั้งนี้นั้น ท่านพันตำรวจโทดร.ทักษิณ ได้มอบให้กับคุณวิยดีสุตรบุตรเป็นตัวแทน หาจังหวะเดินมาให้พอดี ท่านรองผู้การทอดผ้าเลยครับผม สอง พรนามศรีครับผม
สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ
คุณพงษ์พัฒนกรคุณพิพัฒน์ นะครับเรียนเชิญเลยนะครับ คุณสำราญจันทมาลาครับผม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ หลายอย่าง เป็นไปตามที่ทางเจ้าภาพต้องการ แม้แต่บทกลอนที่ผมจะมานำเรียนในที่ตรงนี้นั้น ความดีหาใดพาพ่อให้ทรัพย์ให้วิชาความประสงค์ที่จะนำประวัติ